ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ นี่บ่าวราญพาพี่พาน้องเข้าป่าแต่เช้าครับ นี่ก็มาพ้อกันวันหยังสาวนงมื้อนี้
วันพฤหัสเนาะ
วันพฤหัสที่แปดเดือน
แม่นจ้ะ เดือนกันยาปีหกห้าจ้า
เดือนกันยาปีหก
<laughs>
<laughs> บ่าวราญก็หลงหลงลืมครับ ครับหลังจากเราบ่ได้พาพี่พาน้องเข้าป่ามื้อหนึงเนาะ
จ้าเมื่อวานหมอลานหยุดตัดหญ้าคะน้าเนาะจ้ะ
ครับ
หน้ารกแฮง <laughs> หน้ารกของแท้เนาะ
<laughs> หน้าโลกครับ แม่นครับมื้อนี้ก็มาลุ้นมาตามกันเบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวราญกับสาวนงสิหมานบ่ครับมื้อนี้เรามาพิกัดใดสาวนง
วันนี้เรามาอบต.สร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะ
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็เห็ดหายากอยู่เนาะ
แม่น
ก็มาลุ้นมาตามเบิ่งเนาะจ้ะว่าบ่าวราญกับสาวนงสิพาพี่พาน้องมาน้อยมาหลายปานใดเนาะจ้ะ
ครับ
จ้าไปกันเลยเนาะไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ เลขแหกหมานเนาะครับ
เห็ดแดงเนาะ
แม่น
ดอกงามแฮงจ้ะ เพิ่นได้ฝนดอกเพิ่นก็สิอันนี้เนาะ
สมบูรณ์ดีเนาะ
ดอกเพิ่นก็สิเป็นเขาเอิ้นหยังเนาะฉ่ำๆเนาะ
แม่น
ที่ดอกนานาเอ้ย
เออเออเออเอาเอาเอาสนุกเอา <laughs>
<laughs> หน้าเพิ่นดอกเพิ่นสิบ่แห้งเนาะ
แม่น
<laughs>
ครับเป็นนาเลครับ
โอ้ดอกงามแฮง
ดอกเต็งตึงมันผู้สาวสำหน่อยเนาะ
<laughs>
ออกง่อยต่อไป
ถ้าลงบ่ได้หรอก
บ่ได้บ่
เพิ่นอ่อน
ใครเฮ็ดละโงกก็มีอยู่ครับ
ฝนตกก็เช้าบ่ปานนั้นเนาะ
มี
ฟ้ายังชื้นอยู่จ้ะ
ตก ตกวันขอนแก่งนี่ละ
เห็ดละโงกขาวเนาะ
เห็ดเผิ้งซาลาเปาครับสองดอกงามๆเลย
เห็ดผึ้งป่า เห็ดผึ้งเปล่าผึ้งหอมเนาะ
แม่น
ผึ้งกาแฟผึ้งตองเนาะจ้ะแล้วแต่สิเอิ้นเนาะ เอิ้นได้หลายชื่อจ้ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ท้องบ่ขาวเด้อครับ เผิ้งกระจรครับ
ออกใหม่บ่เนาะ กำลังเริ่มออกอีกบ่จ๊ะ
ออกข้างโพนไว้เลยครับ
แกง คำละดอกเลยเนาะ
แม่นครับ อืมเก็บเลย ออกไปน้ำเหงาใหม่เลยเนาะ เห็ดแดงครับ
พอเห็นหยังก็เก็บไปเนาะ
แม่นมันนี่ก็สิเป็นเห็ดรวมๆนะครับ เพราะว่าเห็ดช่วงนี้หายากแน่ครับ เห็ดแดงอีกดอกนึงครับ เห็ดไข่โพนนี่ครับไข่ขาว
กี่เอาเด้อบ่
เพิ่นนั่งขึ้น เอาแต่ดอกใดเพิ่น
เรียกดินขึ้นมาเนาะ
ดอกใดเพิ่นเพาะเอาได้จังเอา โอ้ยหมุนดินมามันเป็น สิบเป็นสาวหมดซะน้อง
<laughs>
หลายแห่งครับ
เจ้าเห็นบ่นี่คันเพิ่นอันนี้เพิ่นก็สิเป็นแนวนี้เด้อบ่ล่ะ
แม่นฝนตกใส่เพิ่นหลายไปจ้า
อือ เอาบ่ได้
พี่พี่
โอ้ย
น้อยๆก็มีหลายเนาะ
เป็นขาวๆเลยจ้ะหลายแฮง ขนาดดอกพะใหญ่ยังหอมเต็มเนาะ
แม่น
ดอกมันสิเกิดแนวใดล่ะนี่
หากไม้มันขึ้นบ่ได้
โอ
โอ้ยดอก้ใหญ่เลย
ย เอาบ่นี่เอาเนาะ
มาเนาะ นี่ครับ เนื้อขาวเลย
โอ้ยเป็นขาวๆอยู่บ่ล่ะ
แต่ยังไม่ยามไหม เหลืองหน่อยออกไปน้ำกันนะครับ เพิ่งซาลาเปาครับ ออกไปทั้งโพ่นไปเลย เห็ดแดงอีกดอกนึงครับ
ฝนสนองเห็ดผึ้งเหลืองสี่ดอก เห็ดไข่ดอกหนึ่งงามงามจ้ะ
โอ้ยเห็ดไข่ดอกครับงามแฮง
งามแฮง ช่ำดีแฮงถือฝนเนาะ
แม่นครับ
สดใสสดชื่นดีจ้ะ
เห็ดเผิ่งเหลืองเห็ดไข่ออกนำกันเลยเลย ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มดีแฮงครับ โอ้ยน่าเหลียดอกงามแฮงครับ เพิ่นกระจรครับ
ตาห่อนี่ทั่วกวนตาแล้วจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
นี่ตาครับได้ออแล้วเนาะ
จ้า
ไปครับ ผมสาวนงพ่ออีกแล้วครับ โอ้ยเห็ดไข่ดอกงามๆเลยครับ
น้ำแห้งจ้ะ
ใส่แบบนี้เบิดเบิ่งเด้
เนาะ เก็บเลยเนาะ
แม่
โอ้งามแห้งจ้ะ
ดอกใหญ่เลยครับ อืมเอาเห็ดไข่เลยก็มาเอาเห็ดละโงกเหลืองครับ
อยู่นำกันเลยเนาะ
แม่น เอาจุ่มแล้วก็มาบานครับ
ช่วงนี้เห็ดอึดเนาะ
แม่น
พอจังไดก็เอาไปนะจ้ะไปแกงรวมๆกันเนาะ
งามอยู่ เห็ดนาเลครับ ทานดอกงามๆเลย ทานเลือดเนาะครับ เป็นเหลืองหน่อยครับ เป่าดอกงามครับ เป็นเหลืองครับ ดอกงามเลยครับ
เป่าทองขาวนี่เพิ่นสิหวานเด้อจ้ะ สิบ่มีรสชาติขมเลยเด้อจ้ะนี่
จะงกเหลืองบานนี่ครับ โอ้ยหาน้องปอเห็ดไข่อีกแล้วครับ ไข่ดอกใหญ่เลยครับ โอ้ยแบบใหญ่เลย
โอ้ยสองดอกนี่ปนอิ่มเด้อจ้ะนี่ ยังงามๆอยู่เลย
เท้าครับ สูงงามเลยครับ
ขายังอยู่ลึกอยู่จ้ะ
หวานแห้งเลยครับเพชรที่เท้านี่
เพิ่นเอิ้นเห็ดขี้เถ้าก็ญ้อนว่าเพิ่น ไอ้มีคือขี้เถ้านี่เนาะจ้ะ โอบอยู่นำดอกเห็ดเพิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นเลยเอิ้นเห็ดขี้เถ้าจ้ะ
แต่ว่า
แต่กี้สาวนงบ่เคยกินเด้จ้ะนี่ บ่กล้ากินนะย้านเบื่อ พอเห็นพี่น้องเพิ่นเก็บกินอยู่แถวบ้านสาวนงเนาะ ก็เลยลองไปกินเบิ่งจ้ะหวานดีขนาด
อืม เพิ่นว่าหวานหวานแห้งโพดครับแบบนี้แห้งหวานแห้ง เพิ่งกระจอนครับ เห็ดไข่ดอก งามไหมครับ ไข่จุ่มนึงครับ นั่นแหละครับ ไข่จุ่มนึงครับ ไข่จุ่มนึงครับ สาวน้องคุณพ่อเฮ็ดอีกแล้วครับ โอ้ไข่จุ่มงามไหมเนาะ ครับ นี่ครับ โอ้จุ่มแหงจุ่มใหญ่
โอ้ยนอนเลย
อุ้ย นอนถ่าสาวน้องเลย
อุ้ย
เพิ่งเป่าอีกสองดอกครับ ผึ่งเหลืองครับ ผึ่งเหลืองหน่อยครับ เห็ดไข่อีกดอกนึงครับ สาวนงไปยางออกไปคนละทางกับบาลานนะครับ ไข่จุ่มนึงครับ ไข่ดอกยังนอกกัดขามัน ไข่จุ่มงามครับ เห็ดหางครับวันนี้ ขาวดินครับ
ดอกแข็งงามแห้งจ้ะ สาวน้องเก็บมาหลายดอกก็เด้อจ้ะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่
เก็บอย่างเดียวเลยเด้อสาวน้อง
แดงจุ่มนึงครับ
เอา
เอาอะไรอยู่บ่
คืออ่อนแท้บ่ได้ซ้ำ
เอา สาวน้องนางเฝ้าอีกแล้วครับ
เห็ดไข่จ้าดอกงามๆเลย
โอ้ยดอกงามเลยครับ
สาวน้องพออยู่นี่สามดอกจ้ะ
ดอกแข็งดีแฮงเนาะ
จ้าหลังจากที่เฮาย่างมาพักใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
เฮ็ดห่างแฮงเด้อจ้ามื้อนี้
จุ่ม งามนี่ครับ จุ่มที่สามเฮาครับ เป็นซาลาเปาครับ ดอกใหญ่เลยครับ ออกเป็นจุ่มเลยครับ เห็นอยู่นี่อีกสี่ดอกเนาะ
จ้า
ครับอีกดอกนึงครับ แต่ดอกพอดีเลยครับ
เป็นหมู่เลยเนาะ
ออกเป็นหมู่ไปเลยครับ
โอ้งามเลยจ้ะ
แต่ดอกงามๆเลย
โอ้มาอีกแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ดอกงามๆเลยครับ ขาวดินครับ เผิ่งเหลืองดอกนี้ครับ
หาไปหารถเลยเนาะ
แม่น เผิ่งเหลืองอีกดอกนึงครับ
แกงเสียเลยเนาะ
แม่น หวานดี
บางคนมันก็เอิ้นเห็ดเห็ดผงหวานเนาะผลเห็ดลังแหล่ดอกนึง
แม่น ดอกงามๆเลยครับ
โอ้เห็ดก็มาพออยู่ข้างทางเนาะจ้ะใกล้ๆรถ
ย่างเข้าไปในบ่ค่อยพอเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกงามๆเลยครับ
ย่างไปเลยพอไปเลยเนาะ
แม่น
มันได้หอดรถเด้อจ้ะ
ขาวดินครับ แดงจุ่มนึงครับ
เห็ดอยู่นำข้างทางอีดีตัวนี่
พี่น้องเขาย่างเขาในเบิด ดอกข้างๆเพิ่นบ่หาครับ ได้เลยครับ
จุ่มลงแม่นบ่โอ้บ่แม่นบักหอย
ครับในเวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ มาเบิ่งยอดเห็ดที่เราได้เฮาหมานมื้อนี้ครับ ครับเห็ดเฮาครับ
เห็ดไข่เราก็ได้ปิ้งอยู่เนาะ
แม่น
เห็ดรวมๆเราก็ได้แกงใหญ่อยู่จ้ะ
ครับ
ว่าช่วงนี้เห็ดหายากเนาะ
เกือบเตรียมตาอยู่เนาะ
จ้า คันฝนถิ่มช่วงไปประมาณสี่ห้ามื้อนี่ก็สิมีเห็ดเกิดขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับ
นี่ฝนเพิ่นตกเกินจ้ะ ตกทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
ฝนแรงแรง
พื้นเพิ่นได้พื้นดินเพิ่นก็ชื้นเนาะ
แม่น
แต่เห็ดเพิ่นก็เดินบ่ทันได้เนาะจ้ะ ต้องอากาศร้อนร้อนเนาะ แดดใส่เพิ่นอีกจักสี่ห้ามื้อเนาะ
รอ รอเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า
จ้า
ช่วงนี้พายุยังบ่ทันออกครับ
มื้อนี้พิกัดเราก็มาบ้านสังทอเด้อจ้ะ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ พี่น้องเราคันอยากมาก็มาได้อยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าต้องใช้
แม่นครับ
การย่างแบบขนาดเนาะจ้ะ ขยันแหน่จั่งสิ
<laughs> แม่นครับ
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ครับมื้อนี้เราก็หาโซนเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวราญนำแหน่ กดกระดิ่งเพื่อสิรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวราญก็สิลาพี่ลาน้องมาบ้านแล้วเนาะสาวน้องเนาะ
จ้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ คลิปนี้บ่าวรากับสาวน้องขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า
ครับ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ